GoldMedalist ต้นสังกัดคิมซูฮยอนเปิดหลักฐานลับโบยซอลลี่ตั้งใจถ่ายฉากบนเตียงค่ะ ยังคงออกมาโต้ข้อกล่าวหาว่าร้ายอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับบริษัท GoldMedalist ต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่มคิมซูฮยอนที่ก่อตั้งโดยอีซารังดีกรีผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Real ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะพี่ชายของซอลลี่นักแสดงสาวผู้ล่วงลับซึ่งเธอเคยร่วมแสดงประกบคู่กับคิมซูฮยอนในภาพยนตร์ดังกล่าวได้ออกมาตั้งข้อสงสัยผ่านโซเชียลมีเดียว่าน้องสาวของตนอาจจะถูกกดดันหรือว่าบังคับให้แสดงฉากบนเตียงแล้วก็ฉาก 18 บวกในระหว่างการถ่ายทำเรื่อง Real ค่ะโดยเมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมานะคะ GoldMedalist เนี่ยได้ออกมาแถลงการชี้แจงอย่างละเอียดเพื่อปฏิเสธข้อกล่าวหาของทั้งครอบครัวซอลลี่โดยทางบริษัทค่ะยืนยันว่าบทบาทซงยูฮวานะที่ซอลลี่แสดงเนี่ยมีการระบุไว้อย่างชัดเจนในบทภาพยนตร์ตั้งแต่ต้นว่ามีฉากบนเตียงดังนั้นในขั้นตอนการคัดเลือกนักแสดงจึงมีการระบุคุณสมบัติสำคัญเอาไว้ว่าต้องการนักแสดงที่สามารถแสดงฉากเปิดเผยร่างกายได้ค่ะโดยได้บอกนะคะว่าเช่นเดียวกันกับการประกาศรับสมัครงานทั่วไปที่ต้องระบุคุณสมบัติจำเป็นสำหรับตำแหน่งนั้นๆบทบาทซงยูฮวาซึ่งมีฉาก 18 บวกเป็นส่วนสำคัญของตัวละครจึงเป็นเรื่องที่ต้องแจ้งให้นักแสดงทราบล่วงหน้าการมาพูดคุยเรื่องฉาก 18 บวกหลังจากที่แคสติ้งนักแสดงไปแล้วต่างหากที่จะเป็นการสร้างภาระและก็อาจเข้าข่ายการบังคับนักแสดงนอกจากนั้นทาง GoldMedalist ยังยืนยันด้วยว่าบทภาพยนตร์ที่ส่งให้ซอลลี่และก็ต้นสังกัดของเธอในขณะนั้นก็คือ SM Entertainment พิจารณาก็มีฉาก 18 บวกปรากฏอยู่เอกสารอธิบายตัวละครของซงยูฮวาก็มีตัวอย่างภาพร่างที่แสดงให้เห็นถึงระดับของการเปิดเผยร่างกายและในขั้นตอนการเซ็นสัญญายังมีการระบุขอบเขตของการเปิดเผยร่างกายเอาไว้เป็นข้อตกลงแยกต่างหากอย่างชัดเจน GoldMedalist ได้เปิดเผยส่วนหนึ่งของสตอรี่บอร์ดที่แสดงให้เห็นฉากบนเตียงของตัวละครชายหญิงประกอบคำชี้แจงด้วยโดยบอกนะคะว่าซอลลี่และต้นสังกัดณเวลานั้นได้พิจารณาเนื้อหาทั้งหมดอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วก่อนตัดสินใจรับแสดงอย่างไรก็ตามทีมงานทราบดีว่าฉากบนเตียงเป็นฉากที่ต้องใช้ความกล้าอย่างมากสำหรับนักแสดงเราจึงมีการเตรียมการล่วงหน้าอย่างเพียงพอและซอลลี่เองก็รับทราบและทำความเข้าใจเกี่ยวกับฉากดังกล่าวเป็นอย่างดีก่อนเข้าถ่ายทำและเพื่อการยืนยันข้อเท็จจริงนะคะ GoldMedalist เนี่ยก็ได้เปิดเผยภาพส่วนหนึ่งของสตอรี่บอร์ดที่แสดงให้เห็นฉากบนเตียงของตัวละครชายหญิงประกอบคำแถลงการฉบับนี้ด้วยและในส่วนของประเด็นเรื่องนักแสดงแทนค่ะที่พี่ชายของซอลลี่เนี่ยตั้งข้อสงสัย GoldMedalist นะคะชี้แจงบอกว่า ในกองถ่ายค่ะมีนักแสดงยืนแทนตำแหน่ง ซึ่งทำหน้าที่แทนนักแสดงหลักเฉพาะในขั้นตอนการเตรียมการถ่ายทำอย่างเช่นการจัดตำแหน่งนักแสดงการวัดแสงหรือว่าการซ้อนมุมกล้องเท่านั้นแต่ไม่ได้มีหน้าที่เข้าฉากทำการแสดงจริงโดย GoldMedalist ค่ะได้เปิดเผยหนังสือยืนยันข้อเท็จจริงจากผู้ช่วยผู้กำกับคิมจุงอกแล้วก็ผู้กำกับอีจูนฮยอนนะคะซึ่งทำงานในกองภาพยนตร์ Real เพื่อสนับสนุนคำชี้แจงของบริษัทค่ะโดย GoldMedalist นะคะยืนยันอย่างหนักแน่นว่าคิมซูฮยอนซึ่งร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Real ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับประเด็นโต้แย้งข้อนี้และทางบริษัทไม่เคยติดต่อไปยังคุณแม่ของซอลลี่ตามที่มีการกล่าวอ้างแต่อย่างใดเราไม่เคยติดต่อคุณแม่ของซอลลี่และไม่ทราบข้อมูลติดต่อของท่านด้วยซ้ำทางต้นสังกัดได้แสดงความเข้าใจว่าครอบครัวอาจจะมีความสงสัยในเรื่องราวที่ได้ยินมาแต่การนำเรื่องราวเมื่อ6ปีก่อนมาพูดถึงในตอนนี้และการโพสต์เรื่องที่ไม่เป็นความจริงราวกับเป็นสิ่งที่ประสบมาด้วยตัวเองลงบนโซเชียลมีเดียเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ยากการโน้มน้าวหรือว่าการบังคับนักแสดงให้ถ่ายทำฉากบนเตียงหรือว่าฉาก 18 บวกเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในกองถ่ายใดๆเราขอให้หยุดการคาดเดาอย่างปราศจากมูลความจริงเพราะว่าเป็นการสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับภาพยนตร์ Real นอกจากนี้ในช่วงที่ผ่านมายังมีการพยายามสร้างข่าวลือที่ไม่ผ่านการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยอาศัยสถานการณ์ปัจจุบันของคิมซูฮยอนเราขอความกรุณาอย่างยิ่งให้ยุติการคาดเดาต่างๆเหล่านี้นี่คือคำแถลงการจากค่าย GoldMedalist ต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่มคิมซูฮยอนค่ะ